ค่ะนี่เป็นโครงแบบนี้นะคะค่ะที่นี่ก็กิโลละ25 บาทกิโลนึงจะมี2ตัวนะคะ นี่เป็นหนังนี่เป็นเอ็นค่ะเอ็นนะคะนี่ก็5 กิโลกรัมนะคะ นี่นะคะเป็นน่อง เป็นน่องเดี๋ยวจะปาดให้ดูนะคะอันนี้น่องนะคะนี่เขาเรียกว่าน่องอันนี้ปีกค่ะนี่เขาเรียกปีกตับนะคะแบบนี้นะคะในสูตรทั้งหมดนะคะการที่ลงเครื่องปรุงนะคะก็คือไม่ต้องมาใส่ถ้วยแบบนี้ก็ได้นะคะแต่นี่เพื่อความรวดเร็วเนาะค่ะแต่ว่าสูตรจะอยู่ในสูตรเป๊ะๆเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะการที่เราเนี่ยค่ะ ลงเลยนะคะนี่หนังนะนี่ลงสมุนไพรก่อนเนาะ ค่ะ ค่ะสี่นะคะตักประมาณนี้นะคะ นะคะประมาณนี้นะคะ ตัวหนังนี่นะคะเวลานั้นเราก็เทนะคะเครื่องหมักเครื่องปรุงเนี่ยเทลงอย่างนี้ไปเลยนะคะเทจากซองเลยนะคะ เทจากซองใส่อย่างนี้เลยกันนะคะ นะคะทัพพีหนึ่งอย่างนี้ไปเลยนะคะอย่างนี้ไปเลยนะคะแต่ว่านี้ผสมไว้เนาะ เพื่อความรวดเร็วนะคะนี่นะคะนะคะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะน้องค่ะ ค่ะอย่างอื่นก็เหมือนกันนะคะนี่เป็นข้ออัตราส่วนใช้เท่าไหร่นะคะขอให้ดูที่สูตรเป็นหลักเลยนะคะที่สูตรเป็นหลักนะคะ อันนี้ ปีกนะคะ ปีกนี่ก็จะหมักก่อนก็ได้นะคะหมักเสร็จแล้วค่อยเสียบก็ได้นะนะคะวันนี้เราก็ตักเครื่องสมุนไพรใส่ใช่ไหมคะโรย เครื่องปรุงทุกอย่างเสร็จแล้วค่อยมาคลุกทีเดียวนะคะ นะคะใส่ถุงมือนะคะกันเชื้อรานะคะ นะคะ ส่วนผสม เครื่องปรุงเครื่องหมักทุกอย่างไม่ต้องห่วงนะคะอยู่ในสูตรเอาตามสูตรเป๊ะเลยนะคะ ห้ามลดห้ามเปลี่ยนยี่ห้อใดๆด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเปลี่ยนไปลดไปอะค่ะรสชาติมันจะไม่คงที่นะคะ รสชาติมันจะไม่คงที่นะคะข้อกับตีนไก่นี่ ใช้เทคนิคเดียวกันนะคะการทอดการหมักนะคะต้องเครื่องเยอะกว่าอย่างอื่นนะคะ เครื่องเยอะกว่านี้ค่ะ ต้องให้เครื่องเขาเยอะกว่าอย่างอื่นนะคะ ไปด้วยนะคะ ขั้นตอนนี้ให้ละเอียดที่สุดก็คือการปั่นสมุนไพรนะคะ สมุนไพรต้องปั่นให้ละเอียดนะคะ กรณีที่ถ้าเป็นน้ำมันเก่าสัก2 วัน 3 วันเลยมันอาจสีอาจจะคล้ำกว่านี้นิดนึงนะไม่ต้องตกใจนะคะก็สีคือสีปกตินะคะ ก็สีปกตินะคะ อย่างนี้นะคะเราก็เอาจุ่มลงไปใหม่ทันทีเลยนะคะไม่เป็นไรนะคะ จุ่มพร้อมกันอย่างนี้นะคะ ไก่ไม่ต้องห่วงนะคะจะไม่มีเสียนะคะทอดไม่สุกเราก็เอาจุ่มใหม่ได้นะคะ นะคะใหม่ๆนะคะ เอาขึ้นก็ให้สะเด็ดน้ำมันก่อน นะคะ สะเด็ดน้ำมันนะคะ ก็ขายชิ้นละประมาณ40 บาทนะคะ แล้วก็พักตรงนี้ไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวนะตรงนี้ให้นิ่งๆนะคะ นี่นะคะเราเริ่มเคาะดูนะคะโอเคนะคะ ใบมะกรูดทำอย่างนี้เลยนะคะหยุมนะคะกำใหญ่ๆเลยนะคะ ใส่ลงไปตรงกลางนะคะ กดลงทันทีนะคะ10 วินาทีนะคะตักขึ้นทันทีนะคะ สะเด็ดน้ำมันออกให้เยอะๆนะคะ